ก่อนหน้านั้นที่จะเรียกแคว้นนี้เป็นกุรุเนี่ยเล่าประวัตินิดนึงก็คือว่าพูดถึงในเรื่องของพระเจ้ามันธาตุราชใช่ไหมเล่าประวัตินิดนึง ตรงนี้ก็คือเหตุผลที่ต้องเล่ารายละเอียดทั้งๆที่เคยเล่ามาแล้วนี่ขอเล่าซ้ำ เพื่อเราท่านทั้งหลายได้เกิดองค์ความรู้ในกรณีการที่พระเจ้าจะแสดงปฏิสติปัฏฐานพระเจ้าเล่าประวัติเรื่องของตัวพระเจ้ามันธาตุราช พระเจ้ามันธาตุราชเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองแคว้นปกครองทวีปทั้งสี่ชมพูทวีปคือโลกนี้ทั้งใบอุตรกุรุทวีปอีกใบหนึ่งปุพพวิเทหทวีปและอัปปะโคยานทวีปรวมแล้วทั้งสี่ทวีปเนี่ย งั้นเวลาปกครองทั้งทวีปทั้งสี่แปลว่าพระเจ้าจักรพรรดิในยุคนั้นก็มีจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วใช่ไหม ถามว่าจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วเนี่ยมาจากอานุภาพของอะไร อะโทสะคือความไม่โกรธนี่ขุมกำลังใช่ไหมจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วนี่มาจากความไม่โกรธฉะนั้นคนไม่โกรธนี่แหละการบำเพ็ญทานศีลภาวนาทั้งหลายที่มาจากความไม่โกรธก็จะทำให้ได้อานุภาพคือจักรแก้วช้างแก้วและม้าแก้ว นางแก้วแก้วมณีและขุนคลังแก้วอันนี้มาจากอะไร มาจากอโลภะคือความไม่โลภการให้ทานที่ไม่โลภเป็นต้นเหล่านี้การรักษาศีลด้วยอโลภะเด่นเนี่ยจะทำให้ได้นางแก้วได้แก้วมณีแล้วก็ได้ขุนคลังแก้วอันนี้ก็คือคุณสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ส่วนปรินายกแก้วเนี่ยเป็นเป็นลูกชายคนโตหรือเขาเรียกเป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุด อันนี้เป็นผู้มีปัญญามีความชาญฉลาดมากในการที่รู้ความประสงค์ของพระราชาทุกอย่างรู้ความประสงค์ของพระเจ้าจักรพรรดิทุกอย่างอย่างนี้เป็นต้นคอยรับใช้คอยเกื้อหนุนคอยดูแลทุกอย่าง พระเจ้าจักรพรรดิถ้าไม่ต้องไปทำอะไรแค่ดำริปรารถนาอะไรนี่จะรู้ความคิดเลยอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกมาจากอะไรเนี่ย อะโมหะมาจากปัญญาเห็นไหมสรุปแล้วก็คือว่า ช้างแก้วม้าแก้ว จากแก้วช้างแก้วม้าแก้วเนี่ยอันนี้ขุมกำลังนี่อำนาจแก้วมณีนางแก้วแล้วก็ขุนคลังแก้วอันนี้เรื่องทรัพย์เห็นไหมมีทั้งอำนาจมีทั้งทรัพย์ส่วนด้านปัญญา หรือได้ที่ปรึกษาที่ดีเนี่ยมาจากอะไรมาจากตัวปัญญาปัญญาก็ทำให้ได้ปรินายกแก้วปรินายกเนี่ยเป็นประดุจดังขุนพลคู่ใจ เป็นที่ปรึกษาที่ดีท่านทั้งหลายถ้าเราในฐานะเป็นสามัญชนเนี่ยเรามีตัวกำลังอโลภะอโทสะและปัญญาเด่นในอดีตหรือไม่ก็สังเกตสามประการนี้คนที่เกิดมามีอำนาจมีปัจจุบันก็คือขุมกำลังถ้าขุมกำลังในประเทศสลาทั้งหลายเอายกอเมริกาในอเมริกามีขุมกำลังก็คือมีอะไรเนี่ย ในปัจจุบันก็คือปรมาณูจรวดปรมาณูอะไรพวกนี้พวกรถถังเรือรบทั้งหลายเหล่านี้นะถ้าไปในอากาศก็กลุ่มพวกจรวดกลุ่มพวก อาวุธนิวเคลียร์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยที่จะสามารถไปสู่โลกอื่นจักรวาลอื่นทั้งหลายเหล่านี้ตลอดถึงไปสามารถขู่ประเทศหรือว่ามีอิทธิพลในการครอบงำประเทศอื่นๆเป็นต้นได้ด้วยนี่คือมาจากพวกกลุ่มปรมาณู หรือกลุ่มพวก ในดำน้ำไปก็กลุ่มเรือดำน้ำบนบกก็พวกยานยนต์ทั้งหลายที่วิ่งไปบนบกได้เนี่ยนี่ขุมกำลังพวกนี้กำลังทหารกำลังพลกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยมาจากอะไรอะโทสะ แต่ส่วนมาเกิดแล้วมีโทสะในการจะจัดการคนอื่นนั้นพูดอีกอย่างนะแต่ต้องยอมรับว่านั่นแหละเขามาจากกำลังกุศลตัวนี้เด่นเด่นเขาจึงได้กำลังพวกนี้ค่อนข้างที่ครอบงำประเทศสลาต่างๆได้ค่อนข้างดีใครๆก็เกรงใจเขานี่เป็นต้นเพราะเขามีอาวุธแต่หลายประเทศนะไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียวประเทศอื่นก็เริ่มเริ่มสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์กันขึ้นมาก็คือมานี่แหละอันก็ว่าไปนั่นคือขุมกำลังมาจากอโทสะส่วนความงาม นางแก้วหรือแก้วมณีกับขุนคลังแก้วอันนี้ด้านด้านด้านทรัพยากร ด้านทรัพยากร เอาประเทศไหนมีคนสวยมากที่สุด <laughs> ในยุคปัจจุบันมีคนงามมากที่สุดอันนี้วัดกันยาก กลุ่มพวกอัญมณีที่มีมากที่สุดตอนนี้ประเทศไหนอันนี้มาไม่มีข้อมูล แต่ที่เห็นว่าทรัพยากรที่มากที่สุดนะที่เป็นเรื่องทรัพย์ที่ว่ามีเงินน่ะในคลังมากที่สุดนั้นท่านทั้งหลายก็ไปดูนะนั้นประเทศสลาทั้งหลายที่มีพลานุภาพอันนี้มาจากอาโลภะเขาเด่นแต่ปัจจุบันเขามาโลภนี่คนละเรื่องนะแต่กำลังตัวนี้เขาเด่นมาเขาจึงได้ไปเกิด ส่วนทีนี้สุดท้ายก็คือว่าที่ปรึกษาด้านปัญญา ปรินายกแก้วมาจากปัญญาเด่นในยุคปัจจุบันเนี่ยหายากโดยมากก็คือทิฏฐิเด่นนะชัดตัณหาเด่นนะชัดแล้วปัญญาไปรับใช้ตัณหาไปรับใช้ทิฏฐินี่เราก็จะเห็นได้ชัด อันนั้นก็คือพูดถึงในเรื่องของว่าพระเจ้ามันธาตุราชเนี่ยท่านเด่นทั้งสามจุดเนี่ยท่านมีช้างมีจักรแก้วช้างแก้วและม้าแก้วสามารถวิ่งไปในโลกรอบโลกได้จักรแก้วเนี่ยวิ่งหมุนไปในที่ต่างๆได้ทรงพลานุภาพมาก ส่วนตัวแก้วมณีนางแก้วแล้วก็ขุนคลังแก้วเนี่ยอันนี้ก็คือสมบัติประจำกายของท่านท่านมีทรัพย์ค่อนข้างเยอะส่วนปรินายกแก้วเนี่ยที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดมากเนี่ยท่านเล่าให้ฟังเองว่า ท่านมีกำลังกำลังบุญขนาดเนี้ยแต่ตัณหามันก็ไม่อิ่มที่ท่านท่านจะท่านวางไว้ท่านเล่าให้ภิกษุที่กสันจะศึกภิกษุที่กสันจะศึกหรือบุคคลที่ปรารถนากามคุณที่อยากจะยิ่งใหญ่ให้ว่าดูประวัติของท่านเนี่ย มีอยู่คราวหนึ่งท่านก็ปรึกษา ปรึกษาปรินายกแก้วบอกว่าประเทศที่ประเทศสราชที่เป็นรมณียสถานเนี่ยที่ดีกว่าชมพูทวีปที่ดีกว่าอุตรกุรุทวีปที่ดีกว่าปุพพวิเทหทวีปที่ดีกว่าอปรโคยานทวีปมีไหม ปรินายกแก้วบอกมีคือจาตุมหาราชิกาเนี่ยในชั้นจาตุมท่านก็เลย ไปพร้อมด้วยจักรนี่แหละท้าวจาตุมเห็นก็เลยกลัวด้วยอานุภาพของพระราชานี่ก็ยกประเทศสราชนั้นให้ ปกครองจาตุมอยู่พักหนึ่งท่านก็ถามท้าวจาตุมว่าความต้องการของเรายังไม่พอยังไม่อิ่มยังมีประเทศสราชที่งดงามสวยงามแล้วประณีตวิจิตรบรรจงยังมีอยู่ไหม พระเจ้า ท้าวจาตุมหาราชก็บอกมีก็คือ ชั้นดาวดึงส์ท่านก็เลยส่งจักร ลอยขึ้นไปไปวนในจาตุมนั่นเออวนในดาวดึงส์แล้วก็ตกลงมาที่ตกมาที่ราชอุทยานแล้วท่านก็ไปด้วยกำลังฤทธิ์ของท่านเหาะไปเลยท้าวสกาก็มาต้อนรับบอกว่าท่านผู้เจริญบอกว่างั้นโหดีเหลือเกินที่ข้าพเจ้าได้ต้อนรับท่านว่างั้นเถอะประเทศสราชเนี่ยเป็นของท่าน อย่ารบกันเลยว่างั้นเถอะก็เลยไปไปมาขอต่อรองว่า มันเยอะเหลือเกินเนี่ยในประเทศสราชเนี่ยมีทั้งสวนนันทวันปารุสกวัน เป็นต้นเหล่านี้นะ นันทวันปารุสกวันแล้วก็อะไรอีก ฮะจิตรดา <laughs> สวนเนี่ยนะสวนจิตรดาอันนี้เขาจำลองลงมาในกรุงเทพของเราจำลองดาวดึงลงมาเนี่ย จำลองมามาสร้างในเมืองกรุงเทพกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เมืองเทวดาสร้าง สวยงามไหม ไปสวนปารุสสวยไหมสวนมิสกวันสวยไหม สวยนะนั่นแหละงดงามแต่ว่าในดาวดึงงามกว่านี้ไปไปมาก็บอกว่าแบ่งกันคนละครึ่ง พระเจ้ามันธาตุราชก็ยอม ไม่รบเพราะรบก็เสียกำลังไพร่พลแล้วท่านก็เลยอยู่ณที่นั่นแหละ พอไปอยู่ณที่ดาวดึงเนี่ยอุตุ ร่างกายของท่านก็เปลี่ยนไปกำกำลังกำท่านนะกลายเป็นร่างกายที่เป็นทิพย์ ละเอียดอ่อน มองมองระหว่างเท้าสกากับเท้าไอ้ พระเจ้ามันธาตุราชเนี่ยต่างกันตรงลืมตาแค่นั้นเองต่างกันที่ตาเท่านั้นเอง เทวดาตาก็ท่านไม่กระพริบแต่มนุษย์ยังกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ <laughs> ลองทำตาไม่กระพริบทำได้ไหมนั่นแปลว่าเทวดา ไม่ได้เรากระพริบทุกทุกสองทุกนาที ทีนี้พอไปเสวย ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ก็เอิบอิ่มชื่นใจมากมีความสุขมากคือมีอะไรงามคนที่ไปดาวดึงส์ไม่อยากกลับมาโลกมนุษย์ คือมันมันมันคนละเรื่องเลยนางงามจักรวาลในโลกมนุษย์เหมือนกับ เหมือนกับลิงลิงแก่ๆเงี้ยลิงแก่หางกุดด้วนเงี้ยถ้าเทียบกันแล้วอันนี้ขนาดนางงามจักรวาลนะ นางชนบทกัลยาณีภรรยาของอดีตภรรยาของนันทาใช่ไหมพระนันทา ฉะนั้นถ้าใครไปดาวดึงส์แล้วกลับมาจะมองมนุษย์ไม่งามเลยทีนี้ไม่อยากอยู่เลยเลย เพราะเอิญพวกเรามันไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ถ้ามีตาทิพย์เราก็จะได้เห็นเทวดาเหล่านี้เราก็จะโอ้โห เห็นมนุษย์แล้วรู้สึกไม่อยากมองกันนานเลยมองรู้สึกทรมานใจเลยทุกข์มากมองมองไปที่ไหนก็รู้สึกโอ้โหทำไมน่าเกลียดน่าชังขนาดนี้เลยนั่นเวลาไปท่านไปอยู่ตรงนั้นท่านไม่กลับลงมาเลยท้าวสกาตายไปสามสิบหกองค์ ท่านก็เลยมีความจิตริษยาขึ้นมารู้สึกโอ้ไม่ไหว ทำไมเราต้องครอบครองแค่ครึ่งเดียวตัณหามันเริ่มกินพื้นที่ต่อแล้วไม่พอแล้วก็เลยมีจิตคิดอยากจะฆ่าท้าวสกา และครอบครองทั้งหมดเลยดีกว่าสัญญาที่ให้ไว้จบเลยว่าพอคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยเลย ไอตัวโทสะที่เกิดขึ้นเพราะกายที่ละเอียดขนาดนั้นไม่สามารถรองรับได้คนที่เครียดเก่งๆเนี่ยถ้าเป็นเทวดาน่าจะตายเร็วนะต้องระวังนะถ้าใครเป็นคนขี้โกรธขี้หงุดหงิดแล้วไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ก็ดีเนี่ยเดี๋ยวจะตายเพราะโทสะคนที่โลภมากๆก็จะตายด้วยโลด้วยโลภะคนที่หลงชอบเล่นก็จะลืมกินอาหารก็จะตายด้วยโมหะใช่ไหม ฉะนั้นพวกเราเนี่ยเอาก็จริงแล้วเนี่ยคุณสมบัติการไปเป็นเทวดาก็ไม่ได้สั่งสมไว้ด้วยนะเพราะโลภะโทสะโมหะมีกำลังอย่าลืมนะ เดี๋ยวไปอยู่ในดาวดึงส์ก็จะมีปัญหาอีกตอนนี้เพราะไปเห็นอะไรก็สวยงามสวยงามใช่ไหมไปยินดีเพลิดเพลินไฟราคะผาดเผาอีกเพราะโลภะมันหยาบหรือไปเครียดไปโกรธมีใครจะมาแย่งชิงอะไรของเราเป็นต้นหรือเกิดริษยาโกรธคนนั้นขึ้นมาเนี่ยก็จะโทสะเผาตายอีกหรือไปมัวเล่นเพลินสนุกมากเพลินเพลินหลงลืมอาหารเวลาอาหารไม่ดำริเรื่องอาหารเป็นต้นอาหารไม่เข้าไปสู่ในกระเพาะก็เตโชธาตุเผากระราชกายอยู่ไม่ได้ก็ไฟไหม้อีกตายอีกโอ้ไม่ปลอดภัยเลย ฉะนั้นถ้าใครปรารถนาไปดาวดึงส์ไปไปดุสิตเนี่ยก็คิดอีกทีนะทีนี้ผลปรากฏก็คือพอท่านตกลงมาเนี่ย พอตกลงมาท่านก็มาสวรรคตที่ที่อุทยานของท่านเนี่ยแล้วปรินายกแก้วเนี่ยก็เลยบันทึก บันทึกเอาไว้ ทีนี้เอาละสิมีปัญหาต่อปัญหาต่อก็คือว่าตอนที่ท่านเป็นพระเจ้ามันธาตุราชท่านไปที่อุตรกุรุทวีปก็มีประชากรในอุตรกุรุทวีปเนี่ยตามมาด้วยอานุภาพของจักรแก้วตอนท่านไปปุพพวิเทหะปุพพประชากรในปุพพวิเทหะก็มาอยู่ตอนที่ท่านไปอปรโคยานทวีปประชากรก็พากันมาในชมพูทวีป บุคคลเหล่านี้พอรู้ทราบข่าวว่าพระเจ้ามันธาตุราชสวรรคตก็มาหาปรินายกแก้วบอกว่าอยากจะกลับประเทศทำไงปรินายกแก้วบอกกลับไม่ได้แล้วคนมีบุญตายแล้วสวรรคตแล้ว ฉะนั้นก็เลยแบ่งที่ให้อยู่ไงงั้นบุคคลที่มาจากอุตรกุรุทวีปก็เลยอยู่ในที่อยู่ของชนกลุ่มนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นแฟนกุรุ เลยแฟนกุรุส่วนปุพพวิเทหะก็ไปแฟน วิเทหรัฐ อปรโคยานทวีปก็เลยไปอยู่ในแคว้นของอปรันตะอปรันตะชนบทอยู่แถวนู้นเนี่ยอปรันตะอยู่ทั้งแถบ อาจารย์ตาเอโลล่าแถวนั้นอวันตีทักขินาชนบทอยู่แถบนั้นแหละนั้นประชากรในเขตนั้นก็สืบลูกหลานกันมาตามลำดับเนาะ จนแคว้นกุรุก็เนี่ยปัจจุบันก็สืบทอดกันมาจนถึงเนี่ยเดลีในปัจจุบันนี่แหละแต่ก็ไม่ใช่เดลีทั้งหมดนะ เนี่ยคือชาวกุรุ พระพุทธเจ้านี่พูดถึงพระพุทธเจ้าแล้วพอจะมองมองภาพออกไหมต้องเล่าประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยเราจะได้เห็นภาพชัดอ๋อแต่ก่อนมีประชากรมาจากทวีปอื่นมาด้วยอานุภาพของจักรแก้วในปัจจุบันก็เหมือนกันนะตอนนี้อเมริกาเขาจะครอบครอง ที่ที่ที่ดวงจันทร์ใช่ไหมดวงจันทร์แล้วก็มีอยู่ประมาณเจ็ดประเทศมั้งตอนนี้เขาเซ็นสัญญากันแล้วสนธิสัญญากันแล้วว่าเขาจะไปสร้าง safe zone อยู่บนนู้นเนี่ยสร้างที่อยู่แล้วก็แต่ละประเทศแล้วเขาต้องการอยากจะทำเป็นที่อยู่ของมนุษย์ว่างั้นเถอะ ต้องย้ายได้จริงนะเอาเอาเอาเข้าจริงนะแต่ว่าไปได้แค่ดวงจันทร์จริงๆไม่มีมนุษย์อยู่แต่โหต้องลำบากต้องใช้งบประมาณอีกเยอะนั้นก็คิดกันไปว่างั้นจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ก็ว่ากันไป เอาไหมถ้าเขาจะชวนไปอยู่ดวงจันทร์เขาให้ไปเป็นมนุษย์พันแรกไปอยู่อะไรไปไม่ยอมไปไหมเอาไหมเอากล้าเสี่ยงไปไหม ไม่ได้ไปด้วยฤทธิ์ไม่ไปนะถ้าจะไปเขาไปด้วยฤทธิ์ถ้ามีพระเจ้าจักรพรรดิมีฤทธิ์นี่เออน่าไปด้วยเพราะไปแล้วปลอดภัยไปแล้วมีประชากรอยู่ใช่ไหมเหมือนกับอุตรกุรุทวีปมาในชมพูทวีปว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่เพียงว่าหน้าตาโซนต่างกันเท่านั้นเองอ่าต่างยังไงถ้าอุตรกุรุทวีปเนี่ยหน้าตาจะออกเชิงแบบเป็นสี่เหลี่ยม อุตรกุรุทวีปเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าอปรโคยานะก็เป็นรูปลักษณะยาวๆนิดนึงปุพพวิเทหะก็เหมือนกับพระอาจารย์ครึ่งเสี้ยวอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้อันนั้นก็โซนหน้าเนี่ยพอเห็นเอามาพอเห็นหน้าปุ๊บมาก็นั่งนึกเออแต่ละคนเนี่ยหน้าตามาจากทวีปไหนชมพูทวีปก็หน้าตาเหมือนรูปไข่ใช่ไหม ปุพพวิเทหะทวีปเหมือนอะไรอปรโคยานะกุรุอุตรกุรุทวีปแล้วแล้วมันมันจริงเลยนะถ้าเรารู้จากประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างเนี้ยเราจะเห็นชัดเลย มันบ่งบอกถึงอัธยาศัยด้วยนะอัธยาศัยที่มันติดมาสืบมันยังมีหลงติดอยู่เนี่ย ใครใครไปหน้าสี่เหลี่ยมบ้าง ใครหน้าตาสี่เหลี่ยมบ้าง หน้าตาสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ เอ๊ะหน้าตาสี่เหลี่ยมมาจากไหนเนี่ยอุตรกุรุรับสติปัฏฐานดีวะ พระพุทธเจ้า <coughs> ดำริ ในการที่จะไปเทศนาสติปัฏฐาน ที่แคว้นกุรุเนี่ย ในแคว้นกุรุ ท่านบอกว่าชาวกุรุเนี่ยเป็นเป็นบุคคลที่มีอุตุสปายะ ที่อยู่ก็สปายะ อาหารก็สปายะ แล้วก็โคจระก็สปายะสถานที่เดินทางเที่ยวไปนี่ก็สปายะบุคคลก็สปายะ และพระพุทธเจ้าจึงเอาธรรมะสปายะระดับสติปัฏฐานสูตรหรือมหาสติปัฏฐานสูตรมาเทศนาโปรดชาวกุรุ เออคำว่าที่อยู่สปายะนี่เอานับยังไง นับยังไงว่าอาวาสสปายะนี่นับยังไงเรียกว่าสปายะ สถานที่ที่อยู่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากิเลสไม่พกพล่าน ตอนนี้บ้านในที่อยู่ของเราในบ้านของเราเวลาไปอยู่แล้วเป็นยังไง ราคะโทสะโมหะกุ้มรุมไหมหรือว่าศีลสมาธิปัญญาเกิดง่ายสะดวกเขาเรียกว่ามันได้ทั้งสัตตกะสัมปชัญญะสปายะสัมปชัญญะด้วยคือกำหนดประโยชน์ที่เป็นกุศลได้ อาหารสปายะก็หมายความว่าอาหารนั้นได้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยและก็เอื้อต่อการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงในการที่จะเจริญกุศลได้ด้วยโคจรสถานที่เที่ยวไปหาอาหารทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นสะดวกสปายะต่อการที่จะเป็นปัจจัยต่อการเดินกุศลได้สะดวกด้วย แล้วก็บุคคลที่อยู่นั้น บุคคลที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ชาวกุรุเนี่ยเป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยรักษาศีลห้ามาตั้งแต่อยู่อุตรกุรุทวีปเพราะฉะนั้นเวลาเขามาอยู่เป็นชุมชนก็เลยรักษาวัฒนธรรมประเพณีจารีตพิธีกรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่เขารักษาสืบต่อกันมาเลยเป็นบุคคลที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จและไม่เอาของมึนเมาใส่ในกระแสชีวิตระดับศีลเขาดีว่างั้นเถอะ เนี่ยเป็นบุคคลที่เหมาะสมคืออย่างนี้ ฉะนั้นเวลาพวกเราเนี่ยเราจะฟังสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเรามั่นใจไหมพวกเราเนี่ยเป็นบุคคลที่สปายะ เหมาะสมกับการจะฟังสูตรนี้จริงๆมั่นใจไหมเพราะหนึ่งเราไม่ฆ่าสัตว์สองเราไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามสามไม่พูดเท็จสี่ไม่พูดเท็จส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อห้าไม่เอาของมึนเมาใส่ในกระแสชีวิตเราเป็นแบบนี้ไหม เราสมบูรณ์แบบใช่ไหม สมบูรณ์แบบตรงนี้บุคคลที่สปายะแบบนี้ฉะนั้นจึงเหมาะแก่การที่จะฟังพระธรรมเทศนาระดับสติปัฏฐานสูตรนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้